ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะมาเป็นเซตนะคะ พร้อมกล่องนะคะ กล่องแบบนี้นะ ฝาสีชมพูน่ารักมากนะคะ ก็เหมาะกับการให้เป็นของขวัญนะคะ ตัวกระเป๋าเขาจะเป็นไซส์หนึ่งสิบ เอส นะคะหนึ่งสิบ เอส นะคะ แล้วก็มีตัวตุ้งติ้งให้ตัวห้อยนะคะ เป็น อันบนนะคะก็จะเป็นรูปดอกดอกไม้นะคะ เป็นรูปดอกไม้นะ แล้วก็มี tag code เล็กๆของเขานะคะ ส่วนตัวล่างนะคะของเขาก็จะเป็นรูปหัวใจ นี่นะคะเรียบๆนะคะ แล้วก็มีโค้ดข้างล่างนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเรียบๆไม่มีอะไร แล้วก็มี tag tag code เล็กๆห้อยอยู่นะคะ ตัวกระเป๋าก็เป็นไซส์หนึ่ง หนึ่งสิบ เอส สีชมพูนะคะ ลายดอกไม้นี่นะคะ หวานแหววน่ารักนะคะ ก็ใครมองหาเซตของขวัญอยู่ก็ลองดูนะคะเผื่อ ชอบกันนะคะ ก็สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะ กล่องเขาจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนะคะ เพราะว่าการขนส่งเนอะก็อาจจะมีบุบมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดรับได้นะคะ แจ้งได้นะคะ ทักสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ